ดีครับ นี่คือจักรยานที่ผมสร้างมา กว่าจะเป็นตัวนี้ได้ ก็ ประมาณแปดปีมาแล้ว ตัวนี้ สร้างเสร็จไม่นาน แต่มันก็วิ่งได้ ไปตลาดได้แล้ว จากนี้ไปตลาดก็สิบกิโล นี่ครับ ถักล่า สองใบหมาสองตัว วิ่งรอบจะหลง ไปตลาด ผมอยู่ที่ร้านซ่อม เนี่ยครับ มีเลขทะเบียนด้วยนะครับ แต่มองไม่ค่อยชัด มืด นี่ครับ ปีที่เกิด คือป้ายทะเบียน ที่อยู่แถบฉลอง ภูเก็ตนะครับ ก็สนุกดี จากความคิดของหมอ กลายเป็นความคิดของผม หมอปั่นจักรยานครับออกกำลังกาย นี่นะครับ ออกกำลังกาย แต่สุดท้าย ข้อไปก่อนจะดีนะครับ ในรอบนี้ผมจะติดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แต่เสียงมันดังไปหน่อย ต้องปรับเปลี่ยนเสียงหน่อยนึง เพื่อนๆมีอะไรก็คุยกันมาได้นะครับ นะครับ นี่ครับ เสียงมันดัง ผมต้องแก้ปัญหาเรื่องเสียงอีก แต่ตัวเนี้ย มันจะเป็นเครื่องสองจังหวะอยู่ ก็ กระป๋องนี้ก็ ไปตลาดภูเก็ต ไปกลับก็ ประมาณสัก เกือบกับยี่สิบกิโล ไม่หมดนะครับเกือบเกือบมะเกือบเกือบหมด นะครับ บางครั้งก็ขี่เล่นในหมู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวพาดหลังผมจะวิ่งให้ดูนะครับ วันนี้แค่ฟังเสียงไปก่อน ฟังเสียงล้อหมุนไปก่อนอ่า นะครับ พอดีผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ ว่างๆ ก็ทำของเล่น